ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความลึกลับ และตำนานที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก ภายใต้ร่มเงาของความมืดมิดในยามวิกาลเมื่อสายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านยอดไม้ใหญ่ เสียงใบไม้เสียดสีกันหวีดหวิว ราวกับเสียงกระซิบ คุณเคยสงสัยไหมว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงของธรรมชาติ หรือเป็นเสียงเรียกจากใครบางคน ที่สิงสถิตอยู่ภายในเปลือกไม้อันหยาบกร้านนั้น วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่รากเหง้าแห่งความเชื่อ ที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทย เรื่องราวของรุกขเทวดาผู้พิทักษ์ไพรพฤกษ์และตำนานอาถรรพ์ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ใครก็มิอาจลบหลู่โดยเฉพาะราชินีแห่งไม้เนื้อแข็งอย่างเจ้าแม่ตะเคียน และธิดาแห่งดงกล้วยอย่างนางตานี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เตรียมใจให้พร้อม แล้วเดินเข้าป่าไปพร้อมกัน เริ่มต้นกันที่เจ้าแห่งตำนานป่าดงดิบ ต้นไม้ที่ได้ชื่อว่ามีความเฮี้ยนและดุร้ายที่สุด ต้นตะเคียน ตะเคียนทอง หรือตะเคียนใหญ่ เป็นไม้เนื้อแข็งขนาดมหึมา ที่ยืนตระหง่านท้าทายกาลเวลามานับร้อยนับพันปี ด้วยลำต้นที่สูงเสียดฟ้า และขนาดที่ต้องใช้คนหลายคนโอบทำให้คนโบราณเชื่อว่า ต้นไม้ชนิดนี้มีจิตวิญญาณที่แก่กล้าสิงสถิตอยู่ หรือที่เรียกกันว่านางตะเคียน ตามตำนานกล่าวว่า นางตะเคียนมักปรากฏกายในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่งดงามหยาดเยิ้ม ผมยาวสลวยจรดกลางหลัง ผิวกายผุดผ่องราวกับทองทา ห่มสบายเฉียงสีทอง หรือสีเขียวตามแต่อายุของต้นไม้กลิ่นกายของนางหอมเย็นเยือกคล้ายดอกไม้ป่าผสมกลิ่นธูปจางๆ แต่ภายใต้ความงามนั้นแฝงไว้ด้วยอำนาจและความหวงแหนที่อยู่ที่รุนแรง คนโบราณจึงมีข้อห้ามเด็ดขาดว่าห้ามตัดต้นตะเคียนมาปลูกบ้าน หรือนำมาทำเสาเรือนเด็ดขาด เพราะหากวิญญาณนางตะเคียนยังคงอยู่ และไม่พอใจ บ้านหลังนั้นจะกลายเป็นบ้านที่ร้อนเป็นไฟ ผู้คนในบ้านจะเจ็บป่วย ทะเลาะเบาะแว้ง หรือถึงขั้นวิบัติชิบหาย เรียกกันว่าการเสาตกน้ำมัน ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยมรณะที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด มีเรื่องเล่าขานจากป่าลึกในอดีต เกี่ยวกับพรานป่าผู้ละโมบคนหนึ่ง ที่หวังจะรวยทางลัดด้วยการลักลอบตัดไม้ตะเคียนคู่ขนาดใหญ่ ที่ชาวบ้านกราบไหว้ พรานผู้นั้นไม่เชื่อคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ เขาหัวเราะเยาะแล้วเงื้อขวานจามลงไปที่โคนต้นไม้อย่างไม่เกรงกลัว ทันทีที่คมขวานสับลงไป แทนที่จะเห็นยางไม้สีขาวขุ่นไหลออกมา สิ่งที่พรานเห็นกลับเป็นของเหลวสีแดงฉานราวกับเลือดสดๆพุ่งกระฉูดออกมาจากเปลือกไม้ ท้องฟ้าที่เคยสว่างจ้ากลับมืดครึ้มด้วยเมฆฝนเสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องปานฟ้าถล่มคืนนั้นพรานป่ากลับไปที่พักพิงด้วยความหวาดผวาเขาเริ่มเพ้อคลั่งตะโกนร้องโหยหวนว่าอย่าเข้ามาข้ากลัวแล้วร่างกายของเขาบิดเบี้ยวผิดรูปราวกับถูกเถาวัลย์รัดตรึงจนกระทั่งสิ้นใจตายด้วยสภาพที่น่าเวทนานี่คือตัวอย่างของความเชื่อที่ว่าไม้ตะเคียนหากไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงขอขมาอย่างถูกต้องผู้ที่ล่วงเกินจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตแต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอเพราะในอีกแง่มุมหนึ่งนางตะเคียนไม่ใช่เพียงภูตผีที่ดุร้ายแต่ท่านคือเทวดาอารักษ์ผู้ประทานโชคลาภและความคุ้มครองโดยเฉพาะในวิถีชีวิตชาวน้ำเมื่อต้นตะเคียนยืนต้นตายหรือที่เรียกว่าตายพรายล้มลงในน้ำชาวบ้านจะทำพิธีอัญเชิญมาขุดเป็นเรือยาวเพื่อใช้ในการแข่งขันประเพณีและนี่คือที่มาของตำนานแม่ย่านางเรือขุดจากไม้ตะเคียนมักมีชื่อเรียกขานที่ไพเราะและน่าเกรงขามเช่นเจ้าแม่สร้อยทองหรือเทพธิดาพญาไม้ก่อนการแข่งขันทุกครั้งฝีพายทุกคนจะต้องกราบไหว้บูชานำผ้าแพรสามสีมาผูกที่หัวเรือและห้ามใครล่วงเกินด้วยวาจาหยาบคายหรือทำสกปรกบนเรือเด็ดขาดเล่ากันว่าในยามค่ำคืนก่อนวันแข่งชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะคิกคักอย่างอารมณ์ดีหรือเห็นเงาหญิงสาวนั่งสางผมอยู่ที่หัวเรือนั่นคือสัญญาณว่าแม่ย่านางรับรู้และพร้อมจะพาเรือลำนั้นพุ่งทะยานแหวกสายน้ำไปสู่ชัยชนะแสดงให้เห็นว่าหากมนุษย์เคารพธรรมชาติธรรมชาติก็จะตอบแทนด้วยความคุ้มครองจากความยิ่งใหญ่ของป่าลึกและสายน้ำเราขยับเข้ามาใกล้ตัวบ้านกันอีกนิดเข้าสู่บริเวณสวนหลังบ้านที่เงียบสงัดที่ซึ่งใบตองไหวเอ็นตามแรงลมและเงาตะคุ่มตะคุ่มหลังต้นกล้วยอาจไม่ใช่แค่เงาของกาบใบถ้าเจ้าแม่ตะเคียนหรือราชินีแห่งป่าใหญ่หญิงสาวผู้นี้ก็คือเจ้าหญิงแห่งดงกล้วยนางคือนางตานีผู้สาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานีขอย้ำนะว่าต้องเป็นกล้วยตานีเท่านั้นไม่ใช่กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมกล้วยตานีมีลักษณะพิเศษคือผลมีเม็ดเยอะเนื้อน้อยไม่นิยมกินผลแต่ใบเหนียวแกร่งเหมาะแก่งานบายศรีและที่สำคัญว่ากันว่าต้นกล้วยตานีที่มีนางตานีสิงสถิตอยู่มักจะมีลักษณะพิเศษที่เรียกว่าพายคือลำต้นจะเต่งตึงเปลือกสะอาดเกลี้ยงเกลาใบเขียวสดตลอดเวลาแม้ในหน้าแล้งและไม่มีกาบแห้งห้อยรุงรังเหมือนต้นอื่นพื้นดินรอบโคนต้นจะเตียนโล่งสะอาดสะอ้านราวกับมีคนมาคอยกวาดอยู่เสมอนางตานีจัดเป็นผู้สาวที่มีรูปลักษณ์งดงามเย้ายวนใจชายที่สุดตนหนึ่งในทำเนียบผีไทย นางมักปรากฏกายในชุดสบายสีเขียวตองอ่อน ผิวกายขาวซีดอมเขียว ริมฝีปากแดงดั่งตำลึงสุก กลิ่นกายหอมอบอวลเหมือนดอกกล้วย นางตานีไม่ได้ดุร้ายเหมือนผีตายโหง แต่นางมีความขี้เล่น และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ความโหยหาความรัก ความงามของนางตานีนำมาสู่ตำนานพิธีกรรมต้องห้ามที่เรียกว่าการกู้เมียตานี หรือการแต่งงานกับผี เชื่อกันว่าชายหนุ่มผู้ใดที่มีวิชาอาคม หรือหลงไหลในกามารมณ์จนหน้ามืดตามัว จะทำพิธีแต่งงานกับนางตานี โดยการเลือกต้นกล้วยตานีที่กำลังออกปลีนำมีดหมอไปกรีดที่โคนต้น เซ่นไหว้ด้วยของหวาน เครื่องหอม และร่ายมนต์ผูกจิตเพื่อทำพิธีสำเร็จในยามค่ำคืน นางตานีจะปรากฏกายออกมาปฏิบัติพัดวี หลับนอนด้วยประดุจภรรยา ชายผู้นั้นจะสุขสมในรสรักยิ่งกว่าหญิงมนุษย์ใดๆ แต่ทว่าข้อแลกเปลี่ยนของความสัมพันธ์ข้ามภพภูมินี้ มีราคาสูงลิบข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุดคือ ชายที่มีนางตานีเป็นเมีย ห้ามมีหญิงอื่นอีกเด็ดขาด ต้องรักเดียวใจเดียว หากชายผู้นั้นนอกใจ ไปยุ่งกับหญิงมนุษย์คนหนึ่ง หรือคิดจะไปแต่งงานใหม่ ความรักที่แสนหวานของนางตานี จะเปลี่ยนเป็นความริษยาที่รุนแรงที่สุด มีเรื่องเล่าสยองขวัญว่าชายหนุ่มคนหนึ่งที่ผิดคำสาบาน ถูกนางตานีตามไปรังควานถึงบนเรือนหอใหม่ไม่ว่าเขาจะอยู่กับภรรยาที่เป็นมนุษย์ที่ไหน ก็จะรู้สึกเหมือนมีสายตาอาฆาตจ้องมองอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็เห็นภาพหลอนว่าภรรยาตัวเองกลายเป็นปีศาจ หรือถูกบีบคอในขณะหลับสุดท้าย พลังชีวิตของชายคนนั้นก็จะถูกดูดกลืน จนร่างกายซูบผอมแห้งเหี่ยว หน้าตาดำคล้ำเหมือนคนโดนของ และตายตกไปในที่สุดเพราะความรักของภูตพรายนั้นยึดมั่นและรุนแรงเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะรับไหว นอกเหนือจากนางตะเคียนและนางตานีแล้ว ในสังคมไทยยังมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายที่ผูกพันกับความเชื่อเช่น ต้นโพและต้นไทร ซึ่งมักจะมีผ้าแพรเจ็ดสีผูกพันรอบโคนต้น และเต็มไปด้วยตุ๊กตาเสือกบาล หรือศาลพระภูมิเก่าๆที่คนนำมาทิ้งไว้ บรรยากาศรอบต้นไม้เหล่านั้นมักจะวังเวงและน่าเกรงขาม จนกลายเป็นเขตอภัยทานที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่วงเกิน แม้ในปัจจุบัน โลกจะก้าวไปไกลด้วยเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ แต่ภาพที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ หรือสื่อโซเชียลมีเดียก่อนวันหวยออก ก็ยังคงเป็นภาพชาวบ้านนำแป้งไปโรย นำผ้าสามสีไปผูก และจุดธูปเทียนขอเลขเด็ดจากต้นไม้ใหญ่ บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในเชิงวัฒนธรรมและจิตวิทยา นี่คือเครื่องสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่ลึกซึ้ง ความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา คือกุศโลบายอันชาญฉลาดของบรรพบุรุษที่ทำให้คนไม่กล้าตัดต้นไม้ทำลายป่าพร่ำเพรื่อ ป่าต้นน้ำจึงยังคงอยู่ได้เพราะความเกรงกลัว ในสิ่งที่มองไม่เห็น ผ้าสามสีที่พันรอบต้นไม้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการยอมรับว่ามนุษย์เรานั้นตัวเล็กเพียงนิดเดียว เมื่อเทียบกับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ และในยามที่เศรษฐกิจฝืดเคือง หรือชีวิตหาทางออกไม่ได้ รุกขเทวดาเป็นที่พึ่งทางใจที่คอยรับฟังคำอธิษฐานของผู้ทุกข์ยาก โดยไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ เรื่องราวตำนานเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องโหยหวนของพรานป่าผู้ล่วงเกินเจ้าแม่ตะเคียน หรือความรักปนความแค้นของนางตานี ล้วนทำหน้าที่เดียวกัน คือการเตือนสติเตือนว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียว เตือนให้เรารู้จักเคารพธรรมชาติ และเตือนว่าภายใต้ความเงียบสงบของพงไพร ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็น คอยจับจ้องดูการกระทำของเราอยู่เสมอ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ในยามค่ำคืน ลองหยุดฟังเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดูสิ บางทีเสียงหวีดหวิวนั้น อาจไม่ใช่แค่แรงลมธรรมชาติ แต่อาจเป็นเสียงกระซิบจากเธอ ผู้เฝ้ารอด้วยความหวังดี หรืออาจเป็นเสียงเตือนให้คุณรีบเดินผ่านไปให้เร็วที่สุดสำหรับตำนานรุกขเทวดาในวันนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้คุณมองต้นไม้ข้างทางเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ร่วมเดินทางผ่านเรื่องเล่าไปกับเราจนจบ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี และปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับทั้งปวง ขอบคุณที่รับชม